ท่าน ยมบาลนะครับ เด็กครับ มาแล้ว แกล้งเด็กก็หนุกดี เป็น พญามัจจุราชครับกับ กระบองสิอ้าวเฮ้ยโอ้โห ชี้มานะครับอันนี้ ก็รู้สึกว่าอยากจะกิน <laughs> กุ้ยช่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คอยที่จะ ชี้ใครต่อใครนะครับผ่านก็ ไหว้ๆหน่อยนะครับ โอ้ ท่าน มัจจุราชนะครับ ชี้นิ้วจะเท่แล้วก็ไปสิก็ไปเลย นะครับ ทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะครับโอ้ไม่กล้าขึ้นไป ไม่กล้าขึ้นไปแล้ว อันนี้ acting ดีมากเลยนะครับ acting ดีมากเลย ครับ ก็จะชี้ว่าอยากกินกุยช่ายตลอดเวลานะครับ เอาละครับ น้องนักเรียนมาแล้ว เดี๋ยวรอเซตนี้เดี๋ยวจะไปขอถ่ายเซลฟี่ด้วยครับ หนึ่งสองสาม นั่นเมื่อกี้คนว่างๆตอนนี้คู่แข่งถ่ายรูปเยอะแล้วนะครับ โอ้ acting สวยงามมากเลยครับท่านโอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับเนี่ย ท่านชี้ไปทางขนมกุยช่ายนะครับ ขอบคุณท่านมากเลยครับ
ชื่ออะไร
ข้าชื่อโทนี่โอ้ กลัวแล้วท่าน
เป็นอะไรตาย
ยังไม่ตาย เซลฟี่กับท่านแล้วครับก็ไม่ค่อยมีความกลัวนะครับ แล้วท่านก็จะถามว่าเป็นอะไรตายนะครับ ตอนแรกก็จะถามท่านครับท่านเป็นพญายมท่านไม่รู้ นะครับทีนี้เป็นนักศึกษาครับนี่ โอ้โห ลีลาท่านไม่ธรรมดา นั่นครับรู้สึกว่าท่านพญายมนี่จะเป็นขวัญใจสาวๆนะครับ นี่ครับ ทั้ง สาวน้อยสาวใหญ่นี่ก็ นั่น ท่านเลือกเหยื่อนะครับ นั่นครับนี้ นักศึกษา นะ ท่านชี้ไปไหน อ๋อท่านชี้ไปที่กุยช่ายราชวัฒน์นะครับ ครับโอ้โห มาดนี่ acting นี่เท่จริงๆ <laughs> โอ้โหคราวนี้ นักศึกษานี่มีมารยาทมากเลยครับ เรียบร้อยน่ารักมากครับโอ้โห ขอเล็กเด็ดท่านหน่อย <laughs> ครับรู้สึกว่าท่านนี่จะเป็นขวัญใจสาวๆมากเลยนะครับโอ้โห ใครไปใครมาก็ มาขอถ่าย ผมมุงอะไรกันนะครับ คนบ้าหรือเปล่า บอกว่า ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นท่านเหงาๆท่านก็เลยมาแตะไหล่เด็กนะครับ อันนี้เป็นศาล อันนี้ ยมบาลครับมา อยู่กับ ผียายนะครับ มาคุยกันอยู่นะครับท่าทางสนิทสนมกันมากเลย อันนั้นก็ผี ครับก็เข้าไปอยู่ตรง บัลลังก์มัจจุราชกันนะครับ บัลลังก์พญายม